ปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดหมายเลขสามคุณสิรินันท์ฉุยน้อย ซึ่งในวันนี้ค่ะ แต่งเป็นคอสเพลย์นะคะ ตัวละครจากทางด้านของ Wolverine X ยี่สิบสาม จาก X-Men ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดหมายเลขสามด้วยค่ะ โอ้โห มาพร้อมกับ power แน่นจริงๆค่ะ และเดี๋ยวยังไงเรามาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ เอ่อเราขอชื่นชมนะครับว่า acting inner ดีนะครับ แล้วก็ส่ง inner มาถึงพวกเราได้เอ่อแต่ถ้าให้แนะนำก็คืออาจจะต้องเพิ่ม detail เรื่อง costume อีกนิดหน่อยนะครับ ให้ใกล้เคียงกับต้นฉบับ แล้วก็เอ่อชื่นชมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเอ่อ เอ่อผู้แสดงเลือกที่จะถอดหน้ากากออกมา ซึ่งก็โอเคสำหรับเรานะว่าโอเคถ้าหน้ากากมันทำให้เกะกะมากนะก็ถอดออกมาเลย เพราะว่าเราเราใส่มาให้กรรมการเห็นเราเนาะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการแสดงที่ประทับใจขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคณะกรรมการและก็ขอบคุณค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลขสามด้วยนะคะ และต่อไป